การออกสนามครั้งแรกนะครับ นี่ ที่สนามกอล์ฟ มเงกวินวิต้านะ เจอกันหนุ่มหนึ่ง
ลูกศิษย์คนแรก ลูกศิษย์คนแรก
ตีไปกลางๆเลย
อ่า
เล็งบ้านไปก่อนเลยค่ะ
อ่า อ่า
ซ้ายวะ
อ่าเปิดซิงเปิดซิงของของ
เอาเลยช้าๆโปรสอนก่อน
พี่ตู่ อ่า อ่ะ สวิงก่อน
อ่าดูเขาก่อน
ถ่ายยังวิดีโออ่ะ
ถ่ายแล้วน้องเขาถ่ายแล้วแหม จอม
ครั้งแรก
เปิดซิงนะ วิ่งหาคุณไม่เอา
ไปเราจะโดน
ได้
โอ้แกก็ตี
โอเค
หนึ่งลูกแรกไปนู่นเลย
ตัดทีขึ้นอีกหน่อยก็ได้ค่ะ
พล โปนิพนเล่นแล้วครับ เอา โอ้โห ไกลกว่า แบบเจ็ดนะหลุมอยู่นู้น ตีตกนี่ตีสองครั้ง ละ ครั้งที่สาม นี่ครับ
นี่เวลาจดกดไว้จะไม่หลงทาง
หลุม สามนะครับ นี่เขาเรียกหลุมอะไรพาอะไร นิพนธ์โปนิพนธ์ไปแล้วโอ้
เยี่ยม นี่โปรจริง
นี่เราเดินแล้วเดิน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  เดินแล้วครับ เดินไปตีต่อ หลุมนี้ตีเราตีได้ ประมาณสองร้อยกว่าหลา เก้าหลุมหลุมสิบนะครับ
ทำไมหัวเงาวับเลยอ่ะลงแว็กมาเหรอ
หลุมสิบจะออกแล้ว เหนื่อยนะอีกสามชั่วโมง
จับปูใส่กระด้ง
เจอกัน ได้เอา ได้ละตั้ง
เอาเลยพี่เอาก่อนเลย ก่อนนะต่อคิว
เอาใครก่อน พี่ก่อนนะ
เอาเลยครับพร้อมมาเลย